ถ่ายรูปมาถ่ายคลิป
เอาถ่ายคลิปได้นี่จ้า เคซี่มากับกำนันแพ้ดินั่นพุ่นกำลังกินน้ำอยู่พุ่นเล่าบอกว่าได้
อีหยังก็จะแม่นมักไทยกระดอกกระเดียแท้ ลูกค้ายืนเต็มเออเตอร์กะขายของแน่
<laughs> สิได้เอาดาราเนาะ
อันนี้สองอันเนอะอันนี้สองอัน
มักถ่ายดาราเนาะเห็นว่ากระดาไก่ถ่ายแน่
ที่บ้านบอก
มาย่ำใดกระไทยแต่ย่ำนั่นจนลูกค้าเขาจม
จมกระซัง
<laughs> เขา
ขายยี่ห้อแบบเตี้ยเออ
จมมาสั่น
จะสิขายบ่ขายนี่บ่ขายทุบแผงไข่แตกเด้ว่าซั่น
นั่นแหละก็สวยเนาะ
บ่ดาราโดนโดนดาราจังมาจังสิถ่ายนั่นนะ
อืม
เออ
ได้ไหม
อาทิตย์หนึ่งมันเล่าจังมาเที่ยหนึงเนาะแค่สี่ไก่ถ่ายเนี่ยเห็นว่า
เดี๋ยวว่า
บ่ว่างตัวงานหลายหลาย
ก็ได้ เออก็จังว่าแม่ว่าเออยามมาแม่ก็สิร้อยถ่าย
ยากเบี้ย
แค่บาทเนี่ย
ซั่นล่ะเนาะ กำนันเจ้าสิเอาหยัง
สอง
10 80 9
กำนันมาแต่เหิงเนาะมื้อนี้
มามือเว้นนี่จ้ะ
มาเว้นโอ้ยเราเมียเบิ่งเสียงเราก็บ่มีมื้อนี้
เปิดเอว
เออ
57 บาท
เมียมื้อแลงสิเล่นได้บ่ล่ะกำนันเจ้า
ฮะ
สิเล่นได้บ่ล่ะมื้อแลงกันเมีย
ได้ไม่ต้องห่วง
บ่ได้จังไดเนาะเบิกเงินใส่อันเบิกเงินล่วงหน้าแล้วต้องเฮ็ดงานใส่หนี้
<laughs> เบิกเงินล่วงหน้าแล้วติ
ได้ตลอดไม่ต้องห่วง
ต้องเฮ็ดงาน
เออ
แม่บักแตงโมน้อยไหนมันเป็นตะเน่าเพราะได้แถมมัน
ใส่หนี้
<laughs> แถมมาหยังหน่วยมันเน่ามันกินบ่ได้
อยากเนาะ
โอ้ยเอาหน่วยมันบ่เน่าโลด
พ่อให้เขาว่าของแถมได้
เอาหน่วยมันบ่เน่าโลด
โอ้ย
เอาโลดบางหยังว่าสิมีคนจ่ายให้อยู่ยังย่าน
ไผเมื่อไหร่มา
เอาแม่ใหญ่ไฟว่า
เราต้องหาเจ้าไป
แล้วว่าจังได
อั่นคันกำนันมาเอาหยังอั่น
เพิ่นบอกให้ขอเบอร์แม่ตึมให้
ให้กำนันเอาโลดเพิ่นว่ามันสิโอนมาให้แม่ตึมว่าจั่งซี้แม่
อืม
เพิ่นผมเอาเบอร์แม่ตึมให้เล่าแล้วเพิ่นโทรมาหาแม่ไป
บ่เห็นโทรมาดิแต่ว่าเพิ่นอันว่าให้กำนันเอาแล้วแม่ไฟว่า ให้กำนันเอาโลดว่าจั่งซี้เพิ่นสิเป็นผู้โอนมาใส่ว่าจั่งซี้แม่กำนัน
แล้ว
กำนันลองเอาไว้เบิ่งเตอะ มาเที่ยเพิ่นโอนมาให้แฟนคลับเจ้าอยู่ไส
กรุงเทพ
พุ่นน่ะอยู่ไกลๆ
ขนมก็มีแต่ขนมโอ้ยเป็นแขนคอคือหยังนี่
<laughs> เอาโลดแค่จี้แค้นก็ได้ ว่ากินน้ำรองลงเอาตัว
โอ้ยประธานบ่มีเด้
มีน้ำซื่อๆ กินน้ำแม่จะขวดนึงก็ได้ต้นน้ำมื้อซื่อนี่เป็นหยัง
กินอยู่น้ำอะถ้าน้ำปลาแดกบ่กินเด้
เอาน้ำปลาแดกกินบ่ได้ <laughs> มันเค็ม
ว่าแม่นสิแถมน้ำปลาแดกเนาะ
<laughs>
อยากยังวะ
ไป
ถ้าเอาหยังแน่นั่นไล่คิดเบิ่งถ้าแม่น
ได้แล้ว
เอาจ่ายหยังเพิ่นสิจ่ายให้อยู่
เบิ่งมึงเบิ่ง ห่วงแต่ถ่ายคลิปแหมเขาคิดเงินแล้วจนเขาสิไปยังบ่ฮู้อยู่
เขาใช้จนว่า
เออ
<laughs>
เขาจะไม่ยี่จะกินอันนี้ซุปแป้งทอด
ยังก่อน โอ้ยสรรหาแต่แนวเฮ็ดเนาะ
มึงสามารถทอดให้กูกินได้ป่ะเอา
เราสิมีเวลาทอดให้เจ้ากินบ่
มึงมีความสามารถทอดกูกินได้ป่ะเอา
จักหน่อยเราก็ไปไลฟ์สดแล้ว
ฉีกให้มันเป็นฝอยๆยังก่อน
ซุปแป้งทอดป่ะไป ซุปแป้งทอดป่ะ
แม่น
ใส่แป้งมาไหม
เซียวอีหลีติ
กำลังสนทนากันอยู่นี่แค่ซี่กับกำนันนี่จักสิเฮ็ดหยังกินว่าซั่น
อันแป้งนะจ๊ะแป้งกรอบนะจ๊ะ
แป้งทอดกรอบ
แป้งกรอบมีหลายชนิดอยู่ดิแป้งไปเอามาให้เราแม่
โกกิโกกิ
เออโกกีมาให้เรา
เอายี่ห้อหยังก็ได้แต่ขอว่าแม่นยี่ห้อแค่
<laughs> แค่มันก็คิวตอนนี้
แป้งสิงคโปร์แม่นั่นเนี่ย อาจจะบาทนี้
สนทนาท่านกันท่านได้อยู่นี่กำนันกับเคซี่นี่จักสิเอาหยัง
อิหยังเกาะ
สนทนาเรื่องสิกินนั่นละ ท่านได้อยู่ตกลงสิกิน
อันถุงเท่าไหร่นี่
40 บาท
มาขายแพงแท้
จ้า
โอ้ย
บ่แพงขายอยู่
เส้นค่าเห็ดใจจะค่าแป้งได้ป่ะ เอาอีดีนบ่พอหน่อยเลย
<laughs>
ค่าแป้งถุงเท่าไหร่8 บาทบ่
แป้ง17 บาท
เอาเส้นไว้4 บาท
ข่อยบอกว่าให้เจ้าเอาไว้เสียเพิ่นโอนมาจ่ายให้กำนันว่าซั่น
เส้นไว้4 บาทแล้ว
เจ้าฟ้าวจ่ายอันหยัง
มันจะเป็น 57
เกิดมาเป็นคนบ่เคยเส้นบ่เคยติดหนี้ร้านใดบ่เคยติดหนี้ไผนอกจากติดหนี้ค่าหวย
เออ
เอาเส้นไว้ 4บาท
<laughs> ค่าหวยมันสิออกอยู่เนาะ เจ้าจ่ายอันหยังเจ้าว่าเพิ่นสิเอามาใช้อยู่
เอาเพิ่นมาท่านโทรมาเพิ่นโทรมาก่อน
เออ
ให้เพื่อนอนุมัติก่อนอหย่างอันนั้นก็ได้
แป้ง
เอาแป้งโกกีแม่นี่อยู่นี่เห็นห่อบักไงแป้งนี่เบิ่งสิไปเอามาให้กำนัน
มีบ่ล่ะ เบิ่งแต่แปลวแป้งมานั่งสัก อัน
โอ้ยสิมาขายแป้งกันโกกีให้กำนันแท้ เราสิเอาไปทอดร้านไผ่มาหาก็บ่เห็น
มันยืนข้างนอกนะ
รุ่นได้แล้วบันแป้งโกกี
อ่าดักไปไป น้ำมันกูก็ซื้อไปแล้ว
อ่ะ
โอ้
เคซี่อ่ะ
มึงก็หาแต่แนวยากให้กูแท้
ต้องสั้นช่องนี้นะ
<laughs> นั่นล่ะแป้งโกกี
ไปซะนะแม่ขอบคุณช่องแม่ตึมจ้า
จ้าขอบคุณมากกำนันแค่เคซี่จ้า
ฝากช่องแม่ตึ๋ม ชาแนล
จ้าขอบคุณมากนะเคซี่
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินปลาอยู่หน้าดอก แต่ว่าสิลอยน้ำได้บ่ล่ะมันหนาวเคซี่
โอ้ยบ่เคยย่านกับเทีย
ช่องแม่ตึมชาแนล
ภาษาน้ำมาโลดไปแล้วเด้อค่ะ
จ้า ขอบคุณมากจ้ากำนันแพรแม่เคซี่จ้า เอ้า